ปากนะ
อาจารย์หล่อมันอาจารย์
นี่เรามาฟังนะ
จำจริงเลยอาจารย์
มาป้ามาพี่มาพี่โยมาเล่าเรื่องให้เพื่อนเพื่อนฟังหน่อยเรื่องขยะเนี่ยนี่เขาได้ แชมป์ประเทศไทยนะมาเล่ารายละเอียดหน่อย ไม่ได้ธรรมดานะวันนี้
อะไรอะไรเป็นผลสำเร็จ ใน
ขยะเนี่ยชอบ
ครั้งนี้
นี่เก่งมากชุมชนนี่เป็นบนไหม ขึ้นไหวไหมเนี่ย เอาเก้าอี้มาพี่มานั่งหน่อยยืนได้ไหม
ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแสดงความยินดีกับพวกเราทุกๆคนเนาะ หลายคนมีความรู้สึกว่าวันนี้มันมาถึงได้ยังไง ก็ต้องบอกว่ามันเป็นในเรื่องของ ความรู้ความสามารถและสิ่งที่สำคัญเนี่ยแม้กระทั่ง ในหลวงรัชกาลปัจจุบันก็เน้นในเรื่องของความเป็นจิตอาสา ที่ฉันมีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้คือพูดทุกครั้งเนี่ยมันจะมีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นมาคือมันอยู่ในเอาท์ไมล์ มันอยู่ในส่วนลึกของหัวใจต้องบอกเลยว่าการที่มายืนอยู่ตรงนี้เมื่อปี 2556 ดิฉันประสบความสำเร็จด้วยการนำชุมชนเล็กๆในเขตเทศบาลนครพิษณุโลกก็คือชุมชนชาญวิชกิจพัฒนาเข้าร่วมโครงการ ชุมชนปลอดขยะ Zero Waste เฉลิมพระเกียรติสมเด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แล้วก็เป็นรางวัล ถ้วยพระราชทานชุมชนไซส์ขนาดใหญ่ก็คือมีประชากรตั้งแต่1,000 กว่าคน 500 กว่าหลังคาเรือน ตอนนี้การเข้าร่วมโครงการนี้นะคะในความหมายก็คือจะเป็นในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมทำอย่างไรที่จะทำให้ขยะในชุมชนเราเนี่ยเป็นศูนย์ ศูนย์ในที่นี้ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดจากมือเราที่เป็นขยะเนี่ยทำอย่างไรให้มันเป็นขุมทรัพย์ โดยอาศัยความร่วมมือจากคนในชุมชนทุกคนไม่ใช่ประธานอย่างเราไปลงทำให้กับชาวบ้าน อย่างเช่นชุมชนขนาดใหญ่เนี่ย จะต้องมีผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการมีส่วนร่วมยังไง เศษอาหารที่เกิดขึ้นวัตถุดิบที่เราใช้ปรุงข้าวแกงมันไปที่ไหน นะคะนั้นตอบโจทย์ในลักษณะที่เป็นผู้ประกอบการร้านเกม ที่อยู่ในชุมชนทำยังไง เด็กเข้ามาหนึ่งคนเนี่ยเขาปลูกฝังเลยเขาจะมีถังขยะแยกเลยมีของขายในร้านฝาจุกไปตรงไหนขวดขายในไปตรงไหนอันนี้คือปลูกฝังเลยว่าพอเด็กเข้าร้านนี่มารู้เลยว่าจัดการขยะที่เกิดจากมือเขาไปในทิศทางไหนพอกลับไปบ้านเขาก็จะเอาองค์ความรู้ตรงเนี้ยเข้าไปใช้ในบ้านเขานี่คือในชุมชนเราทำนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในภาพของการมีส่วนร่วมเนี่ยของเราทำแบบ 100% เราเป็นชุมชนปลอดถังในความหมายปลอดถังก็คือจะไม่มีถังใหญ่ๆของเทศบาลมาวางให้เห็นแต่จะเป็นขยะที่เราเอาของไปขายขยะเปียกเอาไปทำปุ๋ยที่ท้ายซอยขยะอินทรีย์ไปทำปุ๋ยใช่โอเคแล้วขยะอันตรายทั่วหลอดนีออนที่เสื่อมสภาพอะไรพวกนี้ไปที่ไหนเรามีจุดเอาไว้รับ นะคะเพราะนั้นเนี่ยในชุมชนของเราเราทำกันมาอย่างต่อเนื่องประมาณ3 ปี ถึงจะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานนี้คะในความหมายก็คือเราแข่งขันกันทั่วประเทศเลยประมาณ1,000 กว่าชุมชน 1,000 กว่าชุมชนนะคะทั่วประเทศทุกจังหวัดเข้าร่วมโครงการนี้ฉันก็ตะลุยงานแบบกลางคืนค่ำไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วค่ะจนท้ายสุดก็ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานนี้มาแล้วก็ยังมีการขับเคลื่อนในส่วนของการจัดการสิ่งแวดล้อมตรงนี้อย่างต่อเนื่อง ในความหมายอย่างต่อเนื่องก็คือปีนี้ทำอะไรปีหน้าทำอะไรอย่างปีนี้นะคะฉันก็ทำนวัตกรรมเรียกว่าเป็นขวดน้ำดักยุงก็คือเอาขวดน้ำ5 ลิตรเนี่ยมาติดตั้งมาทำท้ายสุดใช้ดักยุงโดยไม่พึ่งพาสารเคมีอย่างเนี้ยนะคะแล้วขวดตัวเนี้ยเป็นขยะเกือบ 100% อย่างเช่นขวดน้ำ5 ลิตรที่ดื่มซ้ำแล้ว2 ครั้งเขาไม่ดื่มซ้ำใช่ไหมแทนที่จะไปขายวงพาณิชย์เป็นขยะรีไซเคิลก็มาเป็นขวดดักยุงแกนก็ทำจากท่อ PVC นะคะส่วนตัวสายไฟก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์ที่มาจาก มือถืออย่างนี้เป็นต้นนะคะต้องขอขอบพระคุณพวกเราทุกคนเลยบางคนอาจจะมองว่าการที่ฉันพูดเนี่ยเอ๊ะมันเป็นสิ่งใกล้ตัวทุกคนทำได้หมดท่านลองไปทำดูไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะทำได้นะคะแล้วตอนนี้ที่ฉันกำลังจะทำก็คือเรากำลังจะเพาะเห็ด นะคะจากไอ้พวกปลวกพวกอะไรที่เขากำลังสาธิตกันที่ใช้จากรังปลวกอะไรประมาณนี้นะคะกำลังคิดทำอยู่แต่ว่าจะสำเร็จไหมนี่ก็ต้องเป็นในเรื่องของความรู้ความเข้าใจอีกทีหนึ่งค่ะก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวเองประมาณนี้นะคะแต่ก็ยังมีเรื่องราวบนศีรษะของฉันนี่ฉันเป็น อุปนายกสมาคมสตรีเป็นเหรัญญิกสภาวัฒนธรรมเป็นเลขาชุมชนโซน2เป็นโอ้ยประมาณเกือบ20อะค่ะที่ทำอยู่ในทุกวันนี้ค่ะแต่ที่ต้องกล่าวนำเรียนก็คือเป็นงานจิตอาสาทั้งสิ้น คือทำแบบไม่มีค่าตอบแทนแต่สิ่งที่ได้มาก็คือเรามีความสุขแล้วเราทำประโยชน์ให้กับเมืองพิษณุโลกของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก นะอย่างนี้สมควรได้ไหมด็อกเตอร์เนี่ย แต่ละคนไม่ได้ธรรมดา นะครับ ที่สำคัญสามีมีผัวแล้วนะมีสามีแล้ว เป็นอาจารย์นะครับเป็นรองศาสตราจารย์นะ เห็นบ้านๆอย่างเงี้ย ไม่ธรรมดา เอามานั่งให้เต็ม นั่งเต็มมา เดี๋ยวถ่ายรูปไม่สวยสามที่มา ก็เถิบมาก็จะมา เถิบมา ครับให้เต็มเดี๋ยวถ่ายรูปสวยมานี่สารวัตร สารวัตรมาเดี๋ยวถ่ายรูปไม่สวย